พี่น้องสบายดีเบิดสุผู้สุคนอีกแล้วพาเข้าครัวคือเก่า มื้อนี้สิมาอั่นเฮ็ดของหวานสู่พี่น้องกินอีกแล้วยามนี้ยามร้อนเนาะอยากกินแต่ของหวานๆกล้วยบวชชี เพราะว่ากล้วยมันหลายไหนมา เดี๋ยวเรามาหั่นกันเด้อเนาะพี่น้องเนาะ งามๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ กล้วยลูกแน่นๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ เส้นดำๆนี่ก็เอาออกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเวลาเราไปอั่น เฮ็ดแล้วน้ำมันจั่งสิบ่ดำน้ำกะทินะ เอาออกไปนี่ เอาออกมันเบิดเด้อจ้ะพี่น้อง รอบนี้สุกแน่จั่งเอาไปต้มแหมต้มให้เนื้อมันแบบเนื้อกล้วยมันแบบ มันเซ็ตตัวเนาะ ต้มใส่เกลือหนึ่งช้อนชา ต้มสิบห้านาทีก็พอพี่น้องพอน้ำเดือดๆ แล้วก็เอามานอกน้ำเย็นห้านาทีเด้อ นอกน้ำเย็นญ้อนหยังให้กล้วยมันแน่นเพราะว่ามันสุกแล้วเนื้อมันจั่งสิบ่เละแห้งนะพี่น้อง แล้วก็หั่นตามใจ ตามใจคนมักเนาะพี่น้องเนาะ เห็นอยู่บ่ล่ะพี่น้ เหนียวเหนียวแต่ว่า อืม มื้อนี้สิหั่นแบบนี้เด้อมื้อนี้ อืม แล้วแต่คนมัก อืม ถุงมือก็ต้องใส่หนังยางรัดพี่น้องเอ้ยซื้อมามันเป็นเบอร์ใหญ่แหม นี่พี่น้อง แต่อย่าลืมเอาอันเส้นดำๆมันออกเนาะ เวลาเราไปอั่นเฮ็ดกินน่ะมันจั่งน้ำมันจั่งสิบ่อันนั้น อืม กล้วยลูกพอดีคำกล้วยน้ำว้าก็ได้ ลูกบ่ใหญ่ปานใดยามแล้งแหน่ ประมาณนี้แหละพี่น้อง พี่น้องเดี๋ยวเราก็มาผสมเตรียมผสม น้ำกะทิเนาะ เครื่องอันปรุงมื้อนี้เครื่องผสมก็บ่มีหยังหลาย ใส่น้ำตาลทรายมื้อนี้สิใส่น้ำตาลนี่สองอย่างเด้อ อันนี้สามช้อนโต๊ะอันนี้สี่ช้อนโต๊ะเนาะ อันนี้ก็เกลือป่นหนึ่งช้อนชา มันต้องใส่ สิใส่กะทิกะ หัวกะทิเนาะ กะทิตาอร่อยดี ห้าร้อยมิลลิลิตรเนาะสองกล่องกับอ่าหนึ่งกิโลเลยพี่น้อง สิใส่แค่หัว มักข้นๆแน่ ผู้ใดบ่มักข้นๆก็สามารถเติมน้ำได้เนาะพี่น้องเดี๋ยวเราไปผสมกะทิกันเลย เว้าแล้วก็กะทิซุมื้อนี้ก็ หัวกะทิในกล่องมันก็บ่ข้นแบบเราคั้นเองเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ต้องเอาตามแบบ ก็ยังดีกว่าเราไปหากะทิสดมาคั้น <laughs> ที่นี่โลหนึ่งนะมันก็ยังบ่ค่อยข้นนะข้อยว่า ใบเตยเราก็ขยำแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง แต่ข้อยสิไปเคี่ยวกะทิก่อนเด้อแล้วจั่งสิไปปรุงทีหลังเนาะ ประมาณนี้แหละ เปิดไฟปานกลางเนาะจ้ะพี่น้อง ค่อยๆคนไปทางเดียวกัน คนเรื่อยๆ พอกะทิมันเริ่มร้อนนะคะเอากล้วยมาเติมเลย ห้ามให้กะทิมันแตกมันเด้อค่ะเปิดไฟแรงบ่ได้เด้อพี่น้อง ใบเตยนี่ข้อยบ่ตักออกเด้อเพราะว่าใส่มันหอมอยู่ในนี้ กะทิเริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวเอากล้วยมาเติมแล้วเนาะ หอมหอมพี่น้อง เบิดนี่เนาะพี่น้อง แล้วก็สิอันเติมน้ำตาลเลยเนาะพี่น้อง น้ำตาลนี่ได้สองอย่างกับประมาณอ่า ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เนาะ บ่หวานปานใด ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร พี่น้อง ใส่ลงไป สองอย่าง แล้วก็คนค่อยๆคนไปทางเดียวกันเนาะ จักห้านาทีอีกก็พอแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาเติมเกลือ ค่อยๆคนไป เนื้อมะกล้วยก็งามงามพี่น้อง คนไปทางเดียวกันเด้อจ้า กล้วยมันจังสิบ่เละ ครบห้านาทีแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่เกลือเนาะหนึ่งช้อนชา ขาดบ่ได้เด้เค้กขนมหวานนี่ต้องใส่เกลือให้มันตัดจักหน่อย เราคนไปทุกอย่างให้ทางเดียวแล้วทุกอย่างมันละลายเบิดอะเนาะ ก็คือว่าเสร็จเรียบร้อยไปตักเสิร์ฟกันเลย หอมหอมพี่น้องจ๋า อืม คนคนหอมหอมหอมใบเตยนะ พี่น้องมาเอาไปกินเด้อจ้าหมอบักใหญ่มันนี่ คนคน หอมหอมหอนหอนเนาะ ตักใส่หน้าพี่น้องอีกแล้ว เนื้อมะกล้วยแน่นๆพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายเบิดสุผู้สุคนขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมมาติดตามเด้อ